สวัสดีครับผมนะครับพบกับผมนะครับกฤษดาปลากัดนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับปลากัดไวท์แพลตตินัมนะครับผม ครับผมสำหรับปลากัดไวท์แพลตตินัมนะครับ จัดอยู่ในปลากัดแฟนซีสีเดี่ยวนะครับ เป็นปลาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากนะครับ ในเรื่องของสีขาวนะครับ ทั้งตัวแล้วก็มีเสน่ห์นะครับครีบเครื่องนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นปลาสายพันธุ์ที่เลือดนิ่งนะครับปลากัดสายพันธุ์นี้นะครับ ผมเหมาะมากนะครับสำหรับการ เลี้ยงเพื่อขายจำนวนนะครับ เพราะว่าเป็นปลาสีเดี่ยวทั้งคอกนะครับ ผมจะไม่มีสีอื่นมาผสมเลยนะครับ คือถ้าเราผสมออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นปลาสีขาวทั้งคอกเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยได้คัดทิ้งนะครับ พวกที่คัดทิ้งก็จะมีพวกที่ ทรงไม่ได้นะครับ พวกนั้นก็จะคัดทิ้งอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงปลาสีเดี่ยวแบบนี้มันจะขายจำนวนได้ค่อนข้างที่จะมากนะครับ แล้วก็เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการทำขายจำนวนนะครับ ครับผมต่อไปเราก็จะมาบอกแล้วก็ แชร์เทคนิคนะครับ ในการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ของปลากัดทางฟาร์มผมเองนะครับ อันนี้คือผมย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นการคัดแบบฟาร์มของผมเองนะครับ คือเราจะต้องเน้นนะครับ ไปที่ตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ เน้นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัวโตนะครับ เครื่องโต นะครับ เราจะเน้นแบบนี้โครงสร้างดีไว้ก่อนนะครับ ต้องดูนะครับ กระดูกกระเดี่ยวไม่งอนะครับ ก็คือต้องเอาแบบนี้เลยนะครับ ปลาต้องแข็งแรงนะครับ ไม่ซึมไม่อะไรนะครับ ถ้าเราคัดแบบนี้นะครับ ก็คือลูกออกมาก็จะดีหมดทั้งคอก ครับผมถ้าเราคัดปลาที่ดีแล้วนะครับ ผมเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไป คัดอีกนะครับ ผมก็คือคัดให้ครั้งเดียวให้มันจบเลยนะครับ ถ้าเราเอาปลาโครงสร้างไม่ดีนะครับ มาผสมพันธุ์ลูกออกมาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ โครงสร้างก็จะไม่ดีเหมือนพ่อนะครับ เหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับ คือถ้าเราเอาโครงสร้างดีๆไว้ก่อนนะครับ คอกที่มันหลุดออกมาเนี่ยยังไงก็โครงสร้างดีครับผมครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาแชร์เทคนิคกันนะครับ ว่าการเลี้ยงปลานะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็พาชมปลากัดในฟาร์มของผมเองนะครับ เป็นปลากัดสายพันธุ์ไวท์แพลตตินัมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ